ถ้าเอาครีมกันแดดทาน่องไก่มันจะไม่ไหม้เหมือนกัน สปันจะทำการทดลองเพื่อเช็คพลังของครีมกันแดดให้ได้เห็นกันครับ
เริ่มจากเตรียมน่องไก่ที่มีขนาดและรูปร่างเหมือนกันมาสองชิ้น นำครีมกันแดดที่เตรียมเอาไว้มาทาไว้ที่น่องไก่เพียงน่องเดียว สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ทาให้ทั่วนะคะ ต้องทาครีมกันแดดให้ทั่วเลย ด้านซ้ายคือน่องไก่ที่ทาครีมกันแดดเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนด้านขวาคือน่องไก่ที่ไม่ได้ทาครีมกันแดด ทีนี้ใส่น่องไก่ทั้งสองเข้าไปในเตาอบไมโครเวฟแล้วเปิดเครื่อง หลังจากนั้น ยี่สิบ นาที เมื่อเตาไมโครเวฟหยุดทำงานแล้ว เราก็เอาน่องไก่ที่อบไว้ออกมาดู
เป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมครับ น่องไก่ที่ทาครีมกันแดดดูไม่แตกต่างจากตอนก่อนอบเลย แต่น่องไก่อีกชิ้นหนึ่งสุกเหลืองน่ากินทีเดียว น่องไก่ด้านซ้ายคือน่องไก่ทาครีมกันแดด ส่วนน่องไก่ด้านขวาคือน่องไก่ที่ไม่ทาครีมกันแดด เรามาดูให้ละเอียดขึ้นอีกสักหน่อยครับ น่องไก่ที่ทาครีมกันแดดนั้น แม้ว่าด้านในจะสุกแต่ด้านนอกกลับดูเหมือนยังไม่สุก เมื่อใช้นิ้วกดดูก็พบว่าเนื้อยังนิ่มๆแสดงว่ายังไม่สุกเลยครับ กลับกัน น่องไก่ที่ไม่ทาครีมกันแดดกลับสุกดีทั้งด้านนอกและด้านใน เห็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วน่องไก่ที่ทาครีมกันแดดกับที่ไม่ได้ทาแตกต่างกันอย่างไร
ในเตาอบไฟฟ้าจะมีคลื่นไมโครเวฟซึ่งไม่เหมือนกับรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ ซึ่งคลื่นไมโครเวฟนี้จะทำให้โมเลกุลของน้ำที่อยู่ในอาหารสั่นและเกิดเป็นพลังงานความร้อนขึ้นมานะครับ เอ่อซึ่งผลที่ได้ก็คือจะทำให้อาหารนั้นสุกนะครับ แต่ถ้าหากว่าทาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบอย่างไททาเนียมไดออกไซด์ลงไป คลื่นไมโครเวฟจะเข้าไปด้านในของอาหารได้ยาก ผลที่ได้ก็คืออาหารนั้นก็จะไม่สุกนั่นเองนะครับ ซึ่ง นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่แล้วครับ ครีมกันแดดช่วยปกป้องผิวเราจากรังสีอัลตราไวโอเลตและคลื่นไมโครเวฟด้วย แล้วท่านผู้ชมใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนกันครับ ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่า เอส พี เอฟ ที่ระบุไว้บนผลิตภัณฑ์หมายความว่าอย่างไร
ปกติแล้วนะคะ ฉันแค่รู้ว่ายิ่งค่า เอส พี เอฟ สูงเท่าไหร่ ประสิทธิภาพในการกันแดดก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น
ใช่แล้วครับ ยิ่งตัวเลขหลัง เอส พี เอฟ มีค่าเยอะ ระยะเวลาในการกันแดดอย่างต่อเนื่องก็จะนานขึ้นเท่านั้น แล้ว พี เอ ที่ระบุต่อจาก เอส พี เอฟ ล่ะ หมายความว่าอย่างไร
ถ้าไม่ใช่ปริมาณของส่วนประกอบที่มีผลในการกันแดดก็น่าจะเป็นความต่อเนื่องในการกันแดดแล้วมั้งคะ ซึ่งอันนี้ <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคืออะไร
สรุปแล้ว เอส พี เอฟ และ พี เอ หมายความว่าอย่างไร
รังสีอัลตราไวโอเลตสามารถแบ่งตามความยาวคลื่นได้เป็นรังสีอัลตราไวโอเลต A B และ C นะครับสำหรับแบบ C นั้นจะถูกชั้นโอโซนของโลกกรองไปเกือบหมดแล้ว จึงมีแต่ A กับ B ที่ส่งผลต่อร่างกายของเราครับ
รังสีอัลตราไวโอเลตที่มีผลต่อร่างกายของเราก็คือแบบ A และแบบ B ค่ะ สำหรับรังสีอัลตราไวโอเลตชนิด B ที่มีความยาวคลื่นสั้น จะทำให้เกิดกระฝ้าและรอยไหม้จากแดด ส่วนรังสีอัลตราไวโอเลตแบบ A ที่มีความยาวคลื่นยาว และมีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรังสีอัลตราไวโอเลตจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิวลดลง และทำให้ผิวแก่เร็ว ซึ่ง พี เอ คือค่าในการป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตแบบ A ส่วน เอส พี เอฟ คือค่าในการป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตแบบ B ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ที่ระบุทั้งค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ และผลิตภัณฑ์ที่มีแต่ค่า เอส พี เอฟ อย่างเดียวจะมีผลต่อผิวอย่างไร เราได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในการทดลองด้วยหลอดไฟที่ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตคล้ายกับที่ถูกปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ โดยวิธีการทดลองเป็นแบบนี้ เราจะทาผลิตภัณฑ์ที่มีค่า เอส พี เอฟ อย่างเดียวไว้ที่หลังด้านหนึ่ง และทาผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องรังสีอัลตราไวโอเลต A และ B ไว้ที่หลังอีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็เปิดหลอดไฟที่ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตส่องไปที่ผิว เราจะเช็คดูการเปลี่ยนแปลงของผิวเป็นระยะระยะ หลังจากผิวได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง ผิวจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไรบ้าง สปันแมนเริ่มหันหลังให้ดูอย่างช้าๆ แต่ว่า รอยผิวไหม้เป็นรูปตารางปรากฏชัดอยู่ด้านหลัง ด้านบนเส้นสีแดงคือส่วนที่ทาผลิตภัณฑ์ที่มีแต่ค่า เอส พี เอฟ ส่วนด้านล่างคือส่วนที่ทาผลิตภัณฑ์ที่มีทั้ง เอส พี เอฟ และ พี เอ ผิวด้านบนไหม้และแดงอย่างเห็นได้ชัด แต่ผิวด้านล่างแม้จะดูเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็ดูเหมือนผิวไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่
ส่วนบนนะครับเป็นส่วนที่ได้รับรังสีหลังจากทาผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถจะปกป้องรังสีอัลตราไวโอเลต A ได้ครับ จะเห็นว่าสีผิวจะเข้มขึ้น เพราะว่าโดนรังสีอัลตราไวโอเลตเผาไหม้ ในบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีของผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันได้ทั้งรังสีอัลตราไวโอเลต A และ B ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าสีผิวเนี่ยจะอ่อนกว่า ด้านที่ทาแต่ผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องแต่รังสีอัลตราไวโอเลต A ได้อย่างชัดเจนเลย
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ ระบุอยู่